Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară
ไม่กินเผ็ดไหม
Zile, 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 zile.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้าน Ranger Cafe and Restaurant แล้วนะคะ เชิญพบกับข้างในได้เลย ต้องเดินใหม่ไหม ปลาทับทิมทอดน้ำปลาค่ะ เราจะมารีวิวกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูค่ะ ว่าเขากินกันยังไงนะคะ มันแบบเข้ากันมาก กับน้ำยำนะคะ กับเนื้อปลา
Wow.
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เต็มปาก รสชาติ เข้ากันมากเลยค่ะ จะมีความเค็มของน้ำปลานะคะ ที่อยู่ในเนื้อปลาค่ะ แล้วก็จะเป็น3รสของรสยำนะคะ จะมีรสเปรี้ยว รสเผ็ด รสหวานที่กลมกล่อมพอดีลงตัวเลยค่ะ อยากให้น้ำรีวิวหลายเมนูนะคะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพุงออก
Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Zile, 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 eu alerg al mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Wow.